สิ่งที่บิ๊กเต่านะครับได้ออกมาพูดในรายการหนึ่งนะครับ ผมมีบางช่วงบางตอนนะครับ ที่อยากให้ได้ฟังนะครับ สิ่งที่บิ๊กเต่า กำลังนำเสนอ นั้นคือพยานหลักฐานนะครับ ที่จะสามารถเอาผิดบิ๊กโจ๊กได้ ซึ่งก็คงจะมั่นใจนะครับ ว่าพยานหลักฐาน อันนี้เชื่อมโยงนะครับ ทุกคนได้ ไม่ใช่เฉพาะบิ๊กโจ๊กกับก๊วนลูกน้องเท่านั้น มันพ่วงไปหมดนะครับ ญาติพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เงินนี้แตะถึงต้องโดนกันไปหมดครับ เดี๋ยวผมจะให้ได้ฟังกันครับ
สืบสวนเก็บรวบรวมพยานหลักฐานแต่ละขั้นตอนเดี๋ยวก็ก็ว่าไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจ่ายไปเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์อยู่แล้วรวมกันทั้งไปที่ที่ชัดเจนที่สุดที่มันเกี่ยวข้องกับ
อืม ค่ะ
กับตัวที่โจ๊กเองเลยเนี่ยก็คือเรื่องของกรมธรรม์ประกันชีวิต
อืม
ซึ่งปปงได้ไปแจ้งความดำเนินคดี
ค่ะ
อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
บัญชีม้า
อา
โดยตรง
ค่ะ
แล้วก็ไปจ่าย
กรมธรรม์
มาทำประกันชีวิตให้กับตนเองแล้วก็
อืม
ภรรยา
ค่ะ
แล้วก็มีการเราได้ทำเรื่องนี้ไปยังปปงว่ามีเส้นเงินตรงนี้พาดไปถึงประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนแต่หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
ค่ะ
นะครับก็ให้ปปงพิจารณาแต่ปปงก็พิจารณาแล้วก็มีการทางบิ๊กโจ๊กก็ไปยื่นอุทธรณ์ยื่นขอความเป็นธรรมยื่นบางยื่นบางส่วนเนี่ยก็มีมีบางส่วนก็บอกว่าจะไม่มาถอนเงินอะไรตรงนี้แล้วขอความเป็นธรรมแต่ขณะยื่นเนี่ยมีการถอนเงินออก
อ้อ
จะไปจะด้วยวิธีการไงก็แล้วเงินออก
ค่ะ
ปปงก็เลยเห็นว่าตรงนี้มันเป็นการฟอกเงินซ้ำแล้ว
ฟอกเงินซ้ำ
อืมทีแรกทีแรกโดนไปแผงแล้ว
ค่ะ
อันนี้ไปไปถอนออกจากล้านเจ็ดมาเหลือสี่แสน
อะฮะ ค่ะ
ก็เลยไปแจ้งอีก
อ๋อ ก็เลยเป็นเกี่ยวพันว่าเรื่องของ สี่แสน ที่ว่าโดนคดีฟอกเงินยึดทรัพย์อะไรว่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ อันนั้นส่วนหนึ่งแล้วก็นี่คดีหนึ่งที่ปปงมาแจ้ง
เออ แสดงว่านอกจากกรมธรรม์นี้ก็ยังมีเส้นใหญ่อีก ที่บอกได้อย่างชัดเจนว่าเกี่ยวพัน
คือคือคือผมเห็นใจผู้ที่มาเกี่ยวข้องในเส้นเงินทั้งหมดเนี่ยจะต้องเมื่อการสืบสวนเสร็จสิ้นเนี่ยจะต้องมาถูกดำเนินคดีทั้งหมดหรือเปล่า
อา
เห็นใจนะน้องพ่อแม่คนอื่นอีกหลายคน
ค่ะ
ครับก็รอการรอรออะไรตอนสองต่อไป
ตอนสอง
ยิ่งไล่ข้อมูลไปนะครับ มันก็ยิ่ง จะเจอ ข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่า จะรอดหรือไม่นะครับ ยังไงนะครับพยานหลักฐานพวกนี้ มันดิ้นไม่ได้ครับ มันจะเป็นบัญชีสู่บัญชี หรือ บัญชีสู่อะไรก็ตามนะครับ บัญชีม้านะ ถ้ามัน มีการโอนไหล ทอดนะครับ ยังไง มันก็ตามเจอครับ เพราะอะไรครับเพราะเลขบัญชี โอนไปไหนมันก็จะบอกหมดครับ แค่นั้นไม่พอ ใครที่เป็นคนไปกดเงินออกมา มันก็ยังรู้ครับ เพราะอะไร หน้าตู้ เอ ที เอ็ม มันมีกล้อง สามารถที่จะยืนยันได้ครับว่าใครเป็นคน ไปกดเงินออกมา นี่แหละครับ มันก็เป็นพยานหลักฐาน ที่สำคัญ ในการพิสูจน์ว่าใคร เป็นคนสุดท้าย ที่นำเงินไป ไปใช้ หรือว่านำไปให้ใคร ด้วยจุดประสงค์อะไร มันเหมือนจะง่ายครับแต่ไม่ได้ง่ายหรอก เพราะบางบัญชีม้านะ มันโอนตั้งห้าทอด คนหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนคนที่ห้า สุดท้ายคนที่ห้าก็ไปกดเงิน นั่นแหละครับ มันต้องใช้เวลาในการตาม แต่ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้หรอกครับถ้าจะทำจริงๆถ้าต้องการข้อมูลใคร ตำรวจไทยเก่งนะครับ แต่อยู่ที่ คดีไหน จะสำคัญหรือไม่ เป็นที่น่าสนใจไหม หรือจุดประสงค์ ต้องการข้อมูลใครเป็นพิเศษหรือไม่ อยู่ที่จะทำหรือไม่ทำแค่นั้นแหละครับ บางอย่างนะครับ ถ้าไม่มีการสั่งมา ก็จะช้า ไม่งั้นก็ เออระเหยลอยชายอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้าไม่เป็นข่าวสังคมให้ความสนใจนะโอ้โหเงียบครับ คดีเล็กๆนี่ อย่าหวังว่าที่จะได้ทำง่ายๆเลยครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ประเด็นสำคัญนะ ต้องรีบทำ เพราะมีผู้บังคับบัญชาหรือว่า ใครระดับสูงนะครับ ต้องการทราบผล หรือว่าต้องการ จะทำอะไรเป็นพิเศษ นี่แหละครับ มันทำให้บางทีสังคมนี่ มองว่าตำรวจนะครับ ยังเลือกปฏิบัติ คดีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะ รีบทำให้จบทุกคดี เอาง่ายๆชาวบ้านนี่ บางทีนะครับ รถหายนี่ไปแจ้งความแจ้งแล้วแจ้งอีกตามแล้วตามอีกนั่นนะครับไม่ได้หรอก แต่ถ้าสังคมสนใจเป็นข่าวนะผู้มีชื่อเสียงนิดหน่อยนะ ไม่อยากพูดหรอกครับ แค่แบตเตอรี่ ที่ เก่าๆที่วางอยู่ข้างบ้านหายนี่ยังต้องตามให้เลยครับ เพราะเป็นของผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยวฝากมา ฝากโน่นฝากนี่กันมา นี่แหละครับคดีบางคดี มันไม่ได้สนใจก็อยู่อย่างนั้นแหละ ก็ต้องทำใจนะครับ ถามว่าคดีเยอะไหมคดีเยอะครับ แต่บางโรงพักไม่ได้มีคดีเยอะนะครับ แต่ก็ไม่ได้เร่งให้หรอกครับ ก็ทำพอ จบๆไป ไม่ได้ก็ ไม่รู้ตัวผู้กระทำความผิด มันก็แค่นั้น บางทีก็สงสารนะครับชาวบ้านนี่ แล้วจะพึ่งใครล่ะครับ ถ้าไม่พึ่งตำรวจ เพราะฉะนั้นนะครับก็ น่าจะ ช่วยกัน ทำให้เต็มที่นะครับอย่าเลือกปฏิบัตินะครับ ไม่ใช่ว่า ชาวบ้านตัวเล็กไม่เดือดร้อนเดือดร้อนครับ พูดมาก็ยิ่งสาวไส้ยิ่งเละนะครับ ถ้าทำอ่ะ ให้ทำจริงทุกคดีไปครับ ไม่ใช่ว่าแต่ เลือกคดีที่ตัวเอง ต้องทำเอาใจนาย มันก็ไม่ใช่นะครับ นี่พูดในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่งแหละครับ ส่วนคดีนะครับของบิ๊กโจ๊กก็ว่ากันไปตาม พยานหลักฐานนะครับ ไม่มีใครที่จะ ไปช่วยหรอกครับ ที่ทุกวันนี้ที่มองอยู่นะครับ สังคมอ่ะ บางทีก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่า อาจจะเล่นงานบิ๊กโจ๊กคนเดียว หรือว่าบิ๊กโจ๊กเป็นคนดี ในสายตาของประชาชน หรือสื่อ นะครับ อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ภายนอก ภาพลักษณ์ มันจะแต่งจะเติมยังไงก็ได้นะครับ แต่ข้างในนะ มันจะเป็นยังไง มันก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งครับ ถามว่ามีใครดี หมดไหม ยากครับ ทุกอย่างมันก็มีแผลทุกคนนะครับ แต่จะแผลใหญ่แผลเล็กเนี่ย อันนั้นก็ว่ากันไป ไม่มีใครที่ จะหนีพ้นหรอกครับ ถ้าจะเล่นกันจริงๆแต่ยังไงมันก็ต้องมีพวกพ้องเป็นธรรมดา ไม่งั้นนะอยู่ยากครับ ไม่งั้นจะเป็นสายเหรอครับ วางคนต่อไปแล้ว จะเป็นผบตรนี่ใครจะเป็น มันมีการคุยกันแล้วครับ ถึงแม้รัฐบาลไหนจะเข้ามานะครับแต่บางอย่าง บางคนแตะไม่ได้ ต้องเข้าใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น องค์กรไหนก็ช่างนะครับ เขาก็จะมีสายไล่สายกันมา อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ สังคมรู้ได้ครับประชาชนรู้ได้โดยทั่วไปนะครับ มันเป็นมานานนะครับ ก็ระบบ อุปถัมภ์ทั้งนั้นนะครับญาติพี่น้องก็มี สังเกตนะครับคนที่มีชื่อเสียงนามสกุลดังๆมันก็ เลื่อนไปตามนั้นนะครับ เดี๋ยวดูเอาแล้วกันครับว่า มันจะเป็นยังไงมันจริงไหม แค่นั้นแหละครับ นั่นคือสิ่งที่ สังคมหรือประชาชนเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตำรวจนี่ ไม่ต้องปฏิรูปอะไรมาก ปฏิรูปที่คน องค์กรมันก็เป็นไปของมันอยู่แล้วแหละ คนที่จะมาสั่งหรือว่าคนอยู่ในองค์กรนั้น มันก็เข้าแบบเดิมอยู่แล้วนะครับ ผมบอกเลยปฏิรูปเป็นแค่คำพูด ถามว่าทำได้ไหม โอกาสเนี่ยน้อยมากครับ แทบจะ ไม่มี แสงสว่างเลยเหมือนบิ๊กโจ๊กเลย บอกเลยว่าไม่มีทางรอดครับ